การผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภทสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า ก่อนผ่านรายการทุกครั้งควรที่จะสำรองข้อมูลเอาไว้ก่อน เมนูสำหรับการผ่านรายการนะคะ เป็นปุ่ม Post จี แอล สังเกตจะมีอยู่สองปุ่ม เป็น Post จี แอล สีเขียว กับปุ่ม Post จี แอล สีแดง Post จี แอล สีเขียวก็คือผ่านเฉพาะใบที่เรากำลังเลือกอยู่ อย่างเช่นณตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ พี วี ห้าแปด ศูนย์แปด สองเจ็ด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถ้าเราคลิกที่ Post จี แอล สีเขียว ขึ้นยืนยันการผ่านไปยังบัญชีแยกประเภท คลิกตกลง หลังจากที่คลิกตกลงไปแล้วนะคะ พี วี เบอร์นี้ไม่ได้หายไปไหนนะคะ พี วี จะย้ายหัวข้อไปอยู่ที่เมนูบัญชี ข้อที่หนึ่ง ลงประจำวัน ข้อที่สอง รายการที่ผ่านบัญชีแล้ว แล้วก็จะอยู่ที่สมุดรายวันเดิมค่ะ สมุดรายวันจ่าย เห็นไหมคะ เราเจอ พี วี เบอร์นี้ ถามว่าถ้าสมมติเราอยากจะดูงบของเดือนแปดเนี่ย ถ้าเราโพสแค่ พี วี ใบเดียวของเดือนแปด มันเพียงพอแล้วหรือยังนะคะ มันไม่พอนะคะ บางทีถ้าเรามีรายการเคลื่อนไหวเยอะ แล้วก็มานั่งโพสทีละใบอันนี้อาจจะต้องเสียเวลา เราเลยมีอีกหนึ่งปุ่มนะคะ ก็คือการผ่านเลือกรายการเพื่อผ่านบัญชี เดี๋ยวเราลองเข้าไปหน้าสมุดรายวันจ่ายอีกหนึ่งครั้งนะคะ เมนูบัญชีข้อที่หนึ่ง ลงประจำวัน ข้อที่หนึ่ง รายการที่ยังไม่ผ่านบัญชี สมุดรายวันจ่าย ทีนี้เราจะมาลองกดปุ่ม Post จี แอล สีแดงค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเลือกรายการที่ผ่านบัญชีได้นะคะ จะขึ้นกรอบเลือกรายการผ่านบัญชี ถ้าเราต้องการโพสต์ใบสำคัญทีเดียวเลยทั้งหมดนะคะ ทั้งสมุดรายวันซื้อขายรับจ่าย แล้วก็ทั่วไป โพสต์ทีเดียวเลย ห้า เล่มทั้งหมดนะคะ ใบสำคัญจากตรงส่วนนี้ให้เรา enter ผ่านปล่อยเป็นช่องว่าง ส่วนถึงนะคะ ให้เรากำหนดเป็นเลขเก้าไทย สองตัว วันที่นะคะ เราอยากจะดูงบช่วงเดือนไหนให้เราระบุช่วงวันที่ในส่วนของงวดนั้น ในที่นี้ที่ฉันขอเลือกเป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดห้าแปด ถึง สามสิบเอ็ด ศูนย์แปดห้าแปด เสร็จแล้วเราคลิกที่ปุ่มทำงาน รอนะคะจนกว่าจะขึ้นป๊อปอัพว่าผ่านเอกสารเสร็จสิ้น ถ้าข้อมูลเยอะก็อาจจะใช้เวลานานกว่านี้นะคะ เสร็จแล้วคลิกตกลง ข้อมูลตรงส่วนนี้จะไม่ได้หายไปเลยทันทีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาย้ายหัวข้อไปแล้วนะคะ ถ้าเราใช้ในส่วนของตัว Page Up Page Down หรือลูกศรตัวนี้นะคะ ถามว่าข้อมูลย้ายไปไหนก็ย้ายไปที่เดิมค่ะ เมนูบัญชี ข้อที่หนึ่งลงประจำวัน แล้วก็มาที่ข้อสองค่ะ รายการที่ผ่านบัญชีแล้ว อยู่ที่สมุดรายวันจ่ายเหมือนเดิมค่ะ มาทั้งหมดแล้วนะคะ เอาล่ะค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภทแล้วนั้น คุณก็สามารถดูงบการเงินหรืองบทดลอง หรือรายงานด้านบัญชีได้แล้ว ให้เข้าที่เมนูรายงาน ไปที่ข้อที่หนึ่ง พิมพ์รายงาน หัวข้อรายงานบัญชีอยู่ที่ข้อห้า รายงานบัญชี ไปที่ข้อเก้า งบการเงิน ทาง Express เนี่ยได้เตรียมในส่วนของงบการเงินไว้ให้หลายงบนะคะ โดยการคลิกที่ปุ่มแว่นขยาย สมมติว่าคุณจะเลือกดูเป็นงบดุลแบบ Perpetual คลิกเลือกแล้วก็คลิกตกลง งวดบัญชีก็คือดูงวด ขอดูเป็นงวดแปดนะคะ เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่ม Printer หรือใช้ฟังก์ชัน เอฟ ห้า หรือสามารถกด Alternate P ได้ คลิกจอภาพตกลง เห็นไหมคะ เราจะได้ในส่วนของงบดุลออกมาค่ะ ถ้าสมมติคุณต้องการดูงบกำไรขาดทุน คุณสามารถคลิกที่ปุ่มแว่นขยาย แล้วก็คลิกที่งบกำไรขาดทุนแบบ Perpetual ตอบตกลงค่ะ ดูงวดที่แปดเหมือนเดิมนะคะ คลิกดู Printer แสดงผลจอภาพตกลงสำหรับงบกำไรขาดทุนที่เราแก้เอาไว้เนี่ยจะมีคอลัมน์อยู่สองคอลัมน์นะคะ คอลัมน์ประจำงวดกับคอลัมน์สะสมต้นปี ประจำงวดนี้เฉพาะงวดที่เราดูนะคะ สมมติเราดูงวดสิงหาคม ประจำงวดก็จะออกเฉพาะของเดือนสิงหา ส่วนสะสมต้นปีก็คือบวกตั้งแต่ยอดยกมาแล้วก็บวกในส่วนของงวดที่ดูด้วย ขอคลิกปิดหน้าจอค่ะ ในกรณีที่เราไม่ทราบว่าเราต้องดูงบแบบ periodic หรือแบบ perpetual เราสามารถคลิกเข้าไปดูที่เมนูอื่นๆ ไปที่ข้อที่เจ็ด แสดงระบบคอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วดูที่ข้อเก้า เชื่อมต่อบัญชี จะแสดงวิธีการบันทึกบัญชีให้ค่ะว่าของเราเป็นแบบ periodic หรือ perpetual แล้วเราก็ควรที่จะดูงบเป็นวิธีให้ตรงกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิกตกลง ถ้าเราต้องการจะปรับเปลี่ยนรูปแบบโครงสร้างของงบ ที่เราดูอยากเปลี่ยนหน้าตาของเขานะคะ เราสามารถไปแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้ที่เมนูบัญชี ข้อ เก้า สร้างงบการเงิน เสร็จแล้วคลิก หางบที่ต้องการแก้นะคะ วิธีการค้นหานะคะ เราสามารถคลิกที่ปุ่ม ลูกศรข้างๆแว่นขยาย แล้วก็คลิกที่เลือกดูข้อมูลทั้งหมด หลังจากนั้นก็หางบที่ต้องการแก้คลิกตกลง เสร็จแล้วคลิกเข้าไปที่ Item Report ค่ะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ที่หน้านี้ ตรงส่วนนี้คุณสามารถศึกษาวิธีการได้ที่คู่มือนะคะ